สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆจ้า นี่หลังบ้าน จะพาไปเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะจ้า สองกระปุกนี้เฮ็ดไว้โดนแห้งแล้วเด้อจ้าพี่ๆแต่ว่าบ่ดำเลยแม่นบ่ นี่จ้ะกระปุกล่าสุดที่หลังบ้านเฮ็ดไว้ นี่จ้ากระปุกนี่ ทำไว้เฮ็ดไว้แกง แกงใส่ปลา แกงใส่ไก่ เฮ็ดไว้แล้วก็เปิดกินไปนำจ้ะพี่ๆแต่ถามว่าดำบ่ก็บ่ดำเด้อจ้ะนี่ สีสันสดใสมากได้เคล็ดลับมาจากน้องฟอนหลีเนาะจ้ะกระปุกนี้นี่ หลังบ้านทำไว้ให้พี่สาวเรียนนะคะ นี่ค่ะ แน่นปึ๊กเลยแบบอัดเต็มทีเลยค่ะ อ่า เป็นหน่อไม้ไผ่หวานเนาะจ้ะทั้งทั้งบ้านหลังบ้านเอิ้นหน่อไม้ไผ่หวานกะเนื้อมันจะ อันนิ่มแล้วก็กรอบกว่า อ่อนกว่า อันนี้เป็นไผ่กิมซุ่งเนาะจ้ะกะจะเหนียวเหนียวกว่าจักหน่อยแต่ว่าอันนี้เฮ็ดไว้กินเองเนาะจ้ะพี่เพื่ออยากจะกิน
น้อยกับผม
มาเร็วมาเร็ว
ทีนี้ ไปดูเขาตั้งมั่นนะว่าจะไปกับแฟนเขาทั่วไปเลยก็เห็นเขาถ่ายแถวแถวสุรินทร์นั่นแหละวันนั้นมามอยแดงด้วยใกล้ๆบ้านพี่
กำลังจะเกิดหลายแห้งเด้อจ้าพี่ๆจ้าเบิ่งแน่จ้า สิแกงกะเพิ่งแกงไปเนาะจ้ะพี่ๆก็เลยบ่อยากจ้ะ เนี่ยจ้ะกำลังเกิดใหม่ หลายเลยพี่ๆเบิ่งแน่จ้ะนี่ ตาเต่าหน่อไม้ ข้างในก็มีอีกจ้ะ ตรงนี้ก็มีอีก เยอะเลย อันนี้ก็มีอีกนะคะในข้างล่างนี่ซ้อนกันมานี่ ว้า อีกสักที <laughs> ได้ละจ้า นี่ค่ะกำลังเกิดเยอะเลย ได้มาละจ้าหน่อไม้ หลังบ้านปอกก่อนเนาะจ้า จ้ะ
สวนท่านทนายเลย พาเมียสาว เราก็สวนใช่ใช่ใช่เราก็ปล่อยปล่อย ปล่อยคนเข้าสวนเราเราไม่ไม่เวลาไปเราก็เอา พากันไปเที่ยว บวกหนึ่ง ออกมาแต่ตีห้า ว่าจะวิ่งดูวังน้ำเขียว วิ่งไปดูแค่ที่ว่าการอำเภอ ก็กลับแล้วมันไม่เห็นอะไรเลย รีบอย่างเดียวงง บอกว่า มันคงไม่ดีเท่ากับเรา เราขี่มอเตอร์ไซค์หรอกแต่ว่า เราแค่ เกียบเที่ยวข้างทางมันง่ายกว่านะ ก็ก็ดีคุณนานเนาะ นี่โอเค เอาไว้เผาเนาะ
อันนี้น้องพอลลี่แนะนำมาว่าเปลือก
ที่จะ ที่จะ
ขอบมันนี่เอาออกให้หมดบ่ต้องเสียดาย
ไปเนี่ยเดือนหน้านี้ได้ไป
ถ้าเสียดายจะเฮ็ดหน่อไม้
เรื่องซื้อ
เฮ็ดหน่อไม้ดองบ่งามว่าซั่นจ้ะ
ทำซุ้มบาง
แต่ว่าอันนี้หลังบ้านเฮ็ดกินเองเนาะพี่ๆก็ยังเสียดายอยู่คือกันนะจ๊ะยังอยากเหลือไว้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวยังไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ให้คุณไปดูเรื่องเลย เอ่อเรา มีเฟซบุ๊กไหมเฟซบุ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปเยี่ยมตัวเองก่อนจะได้ดูจะได้ดูบ้านดูช่องดูที่ดินทาง โคราชมันก็ไกลบ้านอยู่เพราะว่า ทฤษฎีของคนไปเที่ยวก็คือที่บ้านตัวเองไม่สวยหรอก ต้องที่บ้านคนอื่นตลอดก็คือ ผมเที่ยว แต่โจ้โจ้โจ้ เจอเรื่อง แต่โจ้ โอ้โจ้ หมายความว่าอะไรเรื่องหรือคลื่น แล้วเรือมันเป็นคลื่นใช่ไหมหรือยังไง ไม่รู้นะไปตรงนั้นนี่เรามองไกลๆเราไม่ได้สัมผัสนะ พอเราลงไปเล่นน้ำเราอะไรมันคือเหมือนเอามือไปจับน้ำ คลื่นมันก็แรง เราเรา
คุณยายหลังบ้านจักหน่อไม้งามแฮง หลังบ้านบ่เน้นความงามเนาะจ้ะเน้นเน้นแล้วไว หลังจากที่ได้หน่อไม้ส้มแล้วเราก็ไปแช่น้ำเลยจ้า หน่อไม้ที่ได้เราจักแล้วแล้วลงไปเลยจ้ะพี่ๆ คือมันเกิดหลายเนาะจ้ะหลังบ้านก็กินบ่บ่ทันพี่ๆก็เลยดองไว้จักหน่อยเนาะจ้ะเพื่ออยาก เพื่อมีพี่ๆ เอฟ ซี มาหาเพื่อเพิ่นอยากกิน ก็หวังว่าเนาะจ้ะ เอาน้ำลงไปแช่เลยจ้ะน้ำธรรมดาเด้อจ้ะพี่ๆแช่ให้ท่วมหน่อไม้เลยเด้อพี่ๆเด้อ สูตรนี้ ได้มาจากน้องพอลลี่นะคะไม่ดำแน่นอน เก็บข้ามปีเลย แช่แล้วก็ปิดไว้จ้ะ มื้อเช้าเดี๋ยวหลังบ้านผ้าดองเนาะจ้ะอันนี้ปิดไว้คืนหนึ่ง อันนี้เช้ามาแล้วนะจ้า หน่อไม้ที่เฮาแช่ไว้เมื่อคืนหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ขั้นตอนนี้คือเฮาล้างทำความสะอาดเลยนะคะหลายๆน้ำเลยจ้า มันจะมีกลิ่นกำมะถันเลยนะคะ ฟุ้งขึ้นมาเลย ก็ล้างอีกจ้า ล้างจนมั่นใจว่าสะอาดนะจ้าสองน้ำสามน้ำเลยค่ะ จนกลิ่นของกำมะถันนี่ดีขึ้นนะจ้าพี่ๆสังเกตเอาเนาะจ้า อันนี้ล้างแล้วเนาะจ้า หลังบ้านก็จะใส่เกลือลงไปจ้าพี่ๆหลังบ้านใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหน่อไม้บ่หลาย ถ้าหน่อไม้หลายก็เพิ่มจำนวนเกลือลงไปเนาะจ้า พี่ๆบางท่านเพิ่นจะบ่ใส่เกลือ หลังบ้านก็เอ่อคือถ้าเราบ่ใส่เกลือมันจะ มันจะสิส้มแห้งเด้อจ้ะพี่ๆหลังบ้านก็ บ่รู้คือกันจ้ะแต่ว่าสูตรที่หลังบ้านทำคือมันต้องใช้มันต้องใช้เกลือนะคะ ใส่เกลือบ้าง เคล้าๆซาวๆก่อนเนาะจ้ะจังนวดพี่ๆเดี๋ยวเส้นหน่อไม้มันสิหัก หลังบ้านก็จะใส่กระปุกเก่านี่นะจ๊ะที่ยังเหลืออยู่ คือสังเกตดูคือ ไม่ดำเลยนะพี่ๆนี่ก็นานมากแล้วนะ ก็คือหลังใส่หลังบ้านก็เปิดเปิดใช้ประจำก็คือตัวนี้แหละนะคะไม่ได้ไม่ได้แช่ตู้แต่อย่างใดนะพี่ๆก็คืออุณหภูมิห้องอุณหภูมิบ้านเฮานี่ในครัวนี่ค่ะเก็บไว้ในครัวอันนี้เป็นแล้วนะพี่ๆนะทำกินอยู่ เติมลงไปเลยนะคะ พ่อแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดจั่งซี้เนาะจ้ะพี่ๆแต่กี้เนาะสมัยก่อน มีมันมีไม่มากก็เอามาเพิ่มเพิ่มใส่ของเดิมไว้ หลังบ้านก็บ่มีกระปุกจ้ะก็อันนี้แหละหน่อไม้ก็บ่หลายใส่ไปเลยจ้า นี่นะคะที่ขาดบ่ได้พี่ๆจ้ะ น้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำม่าเขาน้ำเศร้าเขาอ่ะนะจ๊ะ เรานึ่งข้าวแล้วเราก็เก็บไว้นะพี่ๆนะใส่ลงไปเลยจ้ะ เต็มกระปุก ปิดฝาได้จ้า สามคืนก็กินได้แล้วจ้ะพี่ๆก็สิได้หน่อไม้ดองที่หอมๆเลย จะบ่มีเสียจ้ะพี่ๆบ่มีดำรับรอง สูตรนี้บ่ดำจ้า อันนี้ก็ เอาเก็บไว้ใส่ในครัวเรือนเฮาเนาะจ้าพี่ๆลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเคล็ดลับง่ายๆสูตรหลังบ้านกับสูตรนี้ละจ้า ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าเจอกันคลิปต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า